ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปไส มีแต่อยู่ในฟาร์มงัวเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากเลิกงานคือเก่าพี่น้อง รีดนมคือเก่า เฮ็ดหยังเรียบร้อยก็มาเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง
ฟาร์มงัว เฮ็ดงัวให้เบิ่งแหน่ ถ่ายแต่แนวกินให้เบิ่งนะพี่น้อง
ฟาร์มงัวก็ได้ถ่ายมื้อแลงก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเขาอันบ่คันโฆษณาบ่ได้พี่น้อง โอ้ย ถ่ายไปซื่อ ปวดหัว จำรหัสบ่ได้พี่น้อง รหัสมันน่ะ ตายเลยเจ๊งเลยพี่น้องเอ้ย ลูกชาย สบายดี FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะ ช่องบ่าวภูไทบ้านนา วันนี้เราจะกินอะไร วันนี้เฮาเฮ็ดหยังกิน ต้มหยังบาดนี้ ต้มหยัง
นิล
ต้มปลานิลไผเอาให้ ต้มปลานิลพี่น้อง เถ้าแก่เราเอาให้มา จักโต
สองตัว แต่จะต้มตัวเดียว
ในไสคือบ่เห็นปลานิล มีแต่น้ำซื่อๆเนาะพี่น้อง ตั๋วบ่จัก ข้าวหมด นึ่งข้าวคือเก่าพี่น้อง กำลังขึ้น โอ้ สิดแล้วนี่เนาะ ใกล้จะได้กินแล้วข้าว
มันโคตรแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ฟาร์มงัวนี่ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้พวกงัวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเฟืองให้มันกิน หลังจากเฮาเสร็จอิหยังเรียบร้อย เฮาก็เอาเฟือง คุณ เอาอาหารให้ก่อน แล้วก็เอาเฟือง แล้วก็เติมน้ำพี่น้อง อันนี้คอกใหญ่คอกรีดเนาะ มันมีหลายอยู่เด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ค่อยถ่ายเบิ่งเนาะ มันสิเปื้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคลองขี้มันเนาะ อันนี้คือหนองปลา ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกพันธุ์ บรรยากาศคือแบบนี้พี่น้อง เสียงนกเสียงกระแตฮ้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย กระแตมันก็ฮ้อง มันมากินในกระแตนี่พี่น้องเอ้ย กระรอกเนาะ มันมากินอันนี้หมดพี่น้องเอ้ย นี่ มากินมะพร้าวเพิ่น นกเสียงนกหลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานเฮาเห็นกระรอกพี่น้อง มากินมะพร้าวเพิ่น เกือบหมดแล้ว บ่ได้กินมะพร้าวปลูกซื่อๆ มีแต่กระรอกกินพี่น้องเอ้ย หมากมันนะ มันเจาะกินแล้วได้ มันคือเก่งเลยเนาะ เจาะกินเจาะกินโลด จักหน่อยมันสุกนี่ นกเข้ามาแฮงเต็กกระทึกอยู่ก็นกเข้ามาเลยพุ้นน่ะ ได้สุกก็ยังส่ำนี้แล้ว
อยู่ช่วงไหนกินได้
ลูกชายน่ะกินส่งไปแล้วเมื่อกี้นี่ ก็อยากส่งอีกแหละ
ไม่ใช่ขวดส่งนะ เบิดแล้วก็สิอยากอยู่
เปิดไปข้างในมันมีหยังแน่ในตู้เย็นเฮา ตู้คือกระโดดแท้เนี่ย อันนี้ไก่เฮา ไข่นะเฮาเก็บในฟาร์มเลยพี่น้องเอ้ย ฟาร์มงัวน่ะ เก็บซุมื้อ มื้อละ 3-4 หน่วย เพิ่นให้กินรสไข่นี่พี่น้องเอ้ย
เก็บทุกวันเลย
ใส่
ตัวน้อยเนาะ
อ๋อ นี่พี่น้องเพิ่นเอามาให้ เพิ่นซื้อมาให้ สองตัวนี่ 70 บาทพี่น้อง
ที่เฮาเห็นมันแม่นแล้วเนาะ
เฮาเห็น 60 หรือ 70
60 70 80 มีเบิด
60 เฮาเห็น 60 เนาะ นี่พี่น้อง เขาเจ้าคั่วเรียบร้อย มีดไม้ มีดต้มกินโลด เพิ่นก็ดีซั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งได้กินให้เฮาอยู่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง
เพิ่นเห็นเฮาไปตลาดจักเทื่อ
เพิ่นบ่เห็นเฮาไปตลาดจักเทื่อพี่น้อง
ไปเทื่อเดียวที่เพิ่นพาไป
สงสัยมันไม่มีตังค์กัน อยู่ประมาณนั้นเนาะ
ว่าเอาหมากแตงมาให้
เมื่อวานนี่ก็แตงนี่ก็ประมาณ 2 โลเลยพี่น้องเอ้ย บักหลายนี่ ว่านี่ก็ มันนี่ก็ปลานิลแหละ เฮาก็มีอยู่ เฮาก็ซื้อมาอยู่ แต่เฮาบ่ได้บอกเพิ่นเนาะ สาวการ์ตูนก็กวาดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ว่าสาวการ์ตูนก็กวาด กวาดคือกัน แต่ว่ามองนั้นมัน แต่คนงานเขาแต่กี้พี่น้องเอ้ย คนงานแต่ก่อนพุ้นพี่น้อง เขาเจ้าเอาขยะมาถิ่มใส่ เฮ็ดนำบ่เป็นดอกนี่ มีทั้งหลอดไฟ มีทั้งยังยาเนาะ พี่น้องเอ้ย จักถังยังยา เอาบ่ทันกล้าถิ่มของเพิ่น ให้เพิ่นฮ้ายนะพี่น้องเนาะ
ได้ ใบไม้หล่นคู่มื้อคู่มื้อ
อันนี้ใบไม้ลายพี่น้อง นี่สังเกต นี่พี่น้อง ฐานตัวนี้พุ้นละ เซาพุ้นละ เซาหล่นพุ้นละ จังสิบ่หกพี่น้องเอ้ย กวาดซุมื้อเฮาก็ หลังจากเลิกงานมาเฮ็ดแนวกินแล้วก็กวาดไปนำ บ่อนอยู่เฮาต้องกวาดอยู่แล้วพี่น้อง มันหกเนาะ ไผอยู่ได้มันหกเครือ ทางนั้นเฮาก็กวาดคือกัน ต้องใช้ได้กองจูดพี่น้อง แต่ว่าใบไม้มันหล่นตลอด อันนี้ที่นอนขาดเขาเจ้า คนงานแต่ก่อนเขาเจ้าถิ่ม เฮาก็บ่ได้เอาไปนอนดอกพี่น้อง ปูให้น้องนิกรเล่นซื่อๆ แต่บ่นอนเฮาแท้ๆ นะ เฮาปูพรมน้อยๆ นอนพี่น้อง
มันก็ย่านะ นอนได้ก็พอนะ
บ่เจ็บหลังก็พอติ
เจ็บหลังก็ตายแหละ
เนี่ยนะ กำลังพดเนาะ พดอดอยู่
พดยังมันพดเฮิงๆ แหละ พื้นหมด
พื้นหมด กำลังปิดไว้ก่อนซะเลย บ่ต้องตองมัน อาจารย์ไปแล้ว ตัว
เงินเนี่ยมันเงินกูคือคนไปคนเดียว
มันจะได้ปีนนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะพลิกข้างลงมา กำลังได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ส้มมะขามเปียกพี่น้อง หมักเล่นนำ ถ้ามีบักพริก มาพริกแดงใส่จักหน่อย เข้าก็สุดยอดไปเลย เฮาลืมว่าเฮาบ่ได้ขออันกระสอบเพิ่นเนาะ สอบหัวอาหารแล้วนะ โตอิหยังในผมแตกโคบๆ เลย
ให้ติดหนาอยู่
ให้ก็หลายพี่น้อง คอไก่เพิ่นหลายอีหลี ให้มีทุกหม่องเลยให้ ฉีดยาก็บ่อยู่ดอกครับ มาคือเก่า นึ่งทีเดียวจบพี่น้อง ฮอดมื้อแลง เทื่อละมาเถอะ มาเถอะ มาเถอะ เทื่อละมาเพิ่นว่า มาเทื่อละถ้วยพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่ประมาณโลหนึ่ง โลหนึ่งคือสิหลายที่เขาเนาะ เพราะว่าไปจัก
โลหนึ่งก็ คันโลหนึ่งก็เฮากินได้ 15 มื้อ พอเขา 15 โล
โอ้ กินประหยัดอันนี้แล้วนี่
มันบ่ 3 วันพุ้น
โอ้ อันนี้ได้กินจักมื้อใช่ไหม
อันนี้อยู่ 5 บาทซ้ำนี่กินอยู่กรุงเทพฯนะ
คาบหนึ่งนะ อันนี้กินได้เยอะกว่าคาบหนึ่งใช่ไหม
บ่ได้
เป็นยัง
เมื่อย
เมื่อย
หนัก
ใส่พลังหลาย
เวียกหนักกว่ากัน ยกๆ หามๆ อยู่แต่เบิดมื้อ อันนี้ ยกก็ยกไปทางนมเบิดมื้อ
อันนี้ได้นั่งอยู่มันมื้อ
นั่งเย็บผ้า สบายได้
อยากกิน
กลับไปเย็บผ้าคือเก่าเลยพี่น้อง
อยากกินตัว
โอ้ย กินไปแล้วหั่น หิวอีกล่ะ
ครับ นี่พาได้ไปผู้เดียว
ผู้เดียวก็ไป มันบ่ได้เมื่อย ผู้เดียวก็ นี่มาอยู่หลายคนเมื่อย
อยากกินไม่แก้ว
อาโก้ย แก้วนะ เนื้อขาวจนพูนอยู่เนาะ แต่แซ่บอยู่ แล้วก็แจ่วพี่น้อง
นั่งลง
ลูกชาย ลูกชาย ลูกละ ทุญาเด้
ข่าวคอยพี่น้องเอ้ย
ทุญาเด้ อย่าใส่ อย่าใส่ ทุญาดู
เอาไว้ปงบ่วงจานนั่น
ทุญา ทุญา เดี๋ยวมา
ทุญา ทุญา
เดี๋ยวมากล้องพอนี่ ก่อน
ง่ายไหม
สบายดีป้าลุงเด้ เราบ่สบายซ้ำ
แล้วดื้อแล้ว
สบาย สบายดี โอ้ กินข้าวนำน้องซื้อนี่ก่อนเด้อบ่ดู นี่ก่อนเด้อ
ซื้อยังไงไม่หวดหนาเลย
ต้มยำปลานิล
แม่ใช่
ส้มๆ
แม่
แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง เสียงสิลบ เสียง
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วสวัสดีพี่น้อง
เสียงสิเลินกระทึกน้องพี่น้อง มันไกลถนนใหญ่ ก็บ่ใหญ่ดอก แต่ว่ารถหลาย รถเขาแก่มัน แก่อ้อย ส่วนหลายมีแต่รถแก่มันแก่อ้อย แก่ถังนม
กินข้าวเช้า 10 โมงเช้าแล้ว
10 โมงหรือบ่ ประมาณนี้เนาะแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย
ประมาณ
กินข้าวประมาณ 10 โมง แล้วก็ตอนเที่ยงเฮาก็บ่ได้กินอีกเด้พี่น้องเอ้ย เฮาได้กินมันซ้ำเที่ยงแล้วนี่ เคยตอนแลงก็พุ้นแล้ว ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งจึงกินอีกพี่น้อง
พอเฮาเลิกงาน เฮาเลิกงานแล้ว
วัน 5 โมง 6 โมงเนาะ
6 โมงยังบ่เลิก
เพราะว่านี่ 6 โมงเป็นหยัง เฮาผสมงัวแล้วมันช้าๆ คันซั่นก็แล้ว 5 โมงครึ่งอยู่ 5 โมงกว่า
แล้ว 5 โมงกว่า คือบ่เผ็ดหมูนั่น เฮ้ย หมูดูว่าได้ลูก เรื่องกระเป๋าเฮา
ไว้ไว้ไว้ลูกไว้ กินข้าวนำแม่นี่
หิว บ่ได้เว้าโลดซนเด้อ
เสียหน่อยก็ย่างไปยังสิตกนะมาไว้ แซ่ว่าอยากกินข้าว
อยากเช็ดมือ
โอ้ย เช็ดมือยังกระโดดแท้ แซ่เอาบ่วงมาคือเป็นกินนำแม่นะ
แม่เอาบ่วงให้กิน
แม่กินหมดจักหน่อย กินไว้ กินไว้ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ คำโตๆ ดู คำตาสวดดู บ่กินก็บ่กินดอก กินโลดเจ้านะ บ่กินแล้ว กินส่งหมดสองขวดเลยพี่น้อง มื้อนี้นะโพดลอง คนยังบ่อยากกินส่งอยู่ ลูกชายนี่กินนมมื้อละแพ็คพี่น้องเอ้ย ประหยัดสุดๆ นะ ให้กินมื้อละแพ็ค
แซ่บไปเลย
แซ่บบ่ แซ่บอยู่แล้ว เนื้อมันหวานเนาะ
แซ่บเวอร์
เอ้า สิเก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้คลิปต่อไป สบายดี อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงบ่ ร่ำรวย ร่ำรวย